สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีของเล่นมาส่งแล้วนะคะ ของเล่นพี่ทิพย์นะคะ เป็นตัวนี้เลย เป็นไฟปิงปองนะคะ ไฟปิงปอง เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะคะว่าเป็นยังไง สิ่งที่ได้รับก็คือ เป็นแผงโซล่าเซลล์นะคะ ไม่ต้องชาร์จกับไฟบ้าน แค่รับแสงอาทิตย์นะคะ มันก็จะเป็นไฟโดยอัตโนมัติ แล้วก็มีเส้นไฟแบบนี้นะคะ เป็นดวงไฟ แล้วก็ที่เสียบ เดี๋ยวเราทำการเสียบอุปกรณ์เข้าไปเลยนะคะ ของเล่นนะคะ ของเล่นที่ใช้งานได้จริงๆ นี่นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ มันจะมีช่องเสียบ แล้วก็อีกแท่งหนึ่งก็เสียบนี้ แล้วก็มีปลายแหลมไว้เสียบกับพื้นดินนะคะ เราก็เสียบแบบนี้ แล้วก็รับแสงอาทิตย์นะคะ มันก็จะมีไฟสว่างตอนกลางคืน นี้ยาว 26 เมตรนะคะ เป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็มีดวงไฟ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ก็จะมีปุ่ม on off นะคะ ปุ่มเปิดปิดไฟตรงนี้ แล้วก็มีโหมดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อนเพื่อความชัดเจนของดวงไฟ ทีนี้ก็มืดแล้วนะคะ สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ไฟระยิบระยับเลย เอาไปพันกับต้นไม้นะคะ สวยมากเลย หรือสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นเส้นเล็กๆ ที่เป็นเส้นแบบนี้ เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้ สายปาร์ตี้นี่ต้องมีของเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีโหมดนะคะ มีโหมดให้เปลี่ยน เดี๋ยวดูนะคะว่ามีโหมดไฟนิ่ง โหมดไฟกระพริบนะคะ นี่นะคะ ไฟกระพริบช้ากระพริบเร็ว เราก็กดตรงคำว่าโหมดนี้นะคะ สวยมากมาย นี่ค่ะ ไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุ่ง ของเล่นใหม่นะคะ นี่เป็นไฟแบบไฟกระพริบแบบเทคเลย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็รีวิวของเล่นนะคะ ซื้อมาจาก Shopee 166 บาทนะคะ ชอบก็อยากได้นะคะ ของเล่นแบบนี้ อย่าไปเปิดไฟ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าใครสนใจก่อนเนี่ย สามารถเอาไปใช้ก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าค่อยสั่งใหม่ ใครต้องการก็มาสอยได้นะคะ แม่ค้าใช้เดือนหน้า เดือนนี้ถ้าใครอยากจะได้ก่อนก็มาเอาไปก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวขายให้ก่อน ซื้อมาอันเดียวนะคะ ยาวมากเนี่ยค่ะ ไม่ต้องชาร์จกับไฟบ้านเลย ชาร์จกับแสงอาทิตย์นะคะ โซล่าเซลล์สวยมากมาย โอเคค่ะ รีวิวแค่นี้ค่ะ ของเล่นใหม่ สวัสดีค่ะ